โอ้ครับผม ตอนนี้มาหอดทินมาหอดฐานแล้วจังได้ครับสิต้องขอถ่ายคลิปตัวนี้นะครับ บ่าวเกษตรมากับท่านอาจารย์ดรสองท่านเนาะเพิ่นเฮ็ดวิจัยเกี่ยวกับควายงามนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์นะฮะคุณหมอโก้นะครับ คุณหมอโก้ควายงามนะฮะหรือว่านายสัตวแพทย์ทรงศักดิ์ใจท่านที่หูจักกันเลยครับหมอโก้สวัสดีอีกรอบครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับเมื่อกี้ก็หมอโก้ก็ได้ให้บทสัมภาษณ์ไปแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือเฮามาฮอดทินแหละครับ
เดินวน
ผู้ใดอยู่บ้านใดนะสิบ่ค่อยได้มีโอกาสมาอยู่บ้านใกล้บ้านเจ้าของนะครับ เหมือนผมคือกัน ผมคนนครพนมนะครับ แต่ว่าบอกเลยครับบ่เคยไปเที่ยวงานไหลเรือไฟจักเถื่อในชีวิต อันนี้คือกันครับ <laughs> ของดีจังหวัดกาฬสินธุ์ <coughs> กาบ่เคยมาถ่ายคลิปให้คุณหมอโก้จักเทื่อนะครับ นี่มื้อนี้มีโอกาสอันดีนะครับ คุณหมอโก้ครับ ด้านหลังครับผมเต็มที่เลยครับ ผมให้เลยมื้อคลิปนี้ครับ
ครับผมนี่ครับอาจารย์อันนี้คือเจ้ามนแคนครับมนแคนเป็นลูกของยักษ์ภูเขาไฟกับแม่อุบลพอเพิ่นนี่ก็บ่ต้องพูดถึงแล้วครับก็คือควายยักษ์เมืองศรีสะเกษตัวใหญ่
ครับ
ส่วนแม่เขาคือแม่อุบลอุบลก็ตัวใหญ่มากครับดูกับพี่ไอรินฟาร์มแม่เขาเป็นสายเพชรอุดรกับปานสุรินทร์ มนแคนก็เลยมีเลือดปานสุรินทร์เพชรอุดรแล้วก็อุทัยครับแชมป์2สนามครับอาจารย์แล้วก็รองแชมป์อีก4สนาม ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำประกวดแล้วยังประกวดได้นะครับแต่เราไม่ทำแล้วนะครับก็ปัจจุบัน3 ปีกำลังจะเข้า10 เดือน
3 ปี 10 เดือน
ครับ เดือนเมษาก็จะครบ4 ปี ครับตอนนี้ก็ทำน้ำเชื้อขายแล้วก็เปิดรับผสมจริง
ครับ
ตอนนี้มาประจำการที่ดอนยานาง <laughs> มาอยู่กับหมอกาฟิลครับอยู่ที่ดอนยานางตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ แต่ว่าเดือนหน้าก็จะย้ายไปประจำการ อยู่ที่คุ้มควายกาฬสินธุ์ครับกับท่านอาจารย์ดร.ต๋อง
มิวเดินไปแล้วก็วนมาก็ได้ครับถ้าน้องเขา
มีน้ำเชื้อครับอาจารย์
ครับ
เราเปิดขายราคาเกษตรกรแต่ก่อนผมขายหลอดละ300ชุดละ 3,000 ขายดีมาก ตอนนี้ราคาควายมันค่อนข้างดาวลงแล้วก็เลยลดราคาน้ำเชื้อลงมาเป็นหลอดละ100นะครับชุดละ1,000 12 หลอด
อ๋อ อ๋อตัวนี้ชุดละ1,012 บาทเหรอครับ
ชุดละ1,000ครับไม่ใช่ควายเราไม่ดีนะแต่ว่าอยากให้เกษตรกรเข้าถึง
ครับ
ครับก็เลยลดราคาน้ำเชื้อมาก่อน
ครับ
แต่ว่าถ้า ราคาควายกลับมาวิ่งอาจจะขึ้นอีกนะอาจารย์
ครับโอ้ตัวนี้ใครเก็บได้เก็บบางท่านเนาะ <laughs> และที่สำคัญก็คือ เกษตรกรอยู่ได้
ครับให้ลูกดีครับลูกตัวที่
แล้วก็ คุณหมอก็อยู่ได้เหมือนกันในราคา
ใช่ครับ ลูกตัวที่โตที่สุดก็น่าจะ8
ก่อน
เดือน 9 เดือน
ตอนนี้ผลงานของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวที่โตที่สุดเพราะแอบผสมแต่เด็กตอนนั้นก็น่าจะ8-9
ครับ
เดือนผมไปซื้อแล้วครับ 500,000 บาทลูกตัวนั้น
โอ้ โอ้สุดยอดเลย
ยังไม่เอาเข้าฟาร์มอยู่
ครับ
ผม
คุณหมอโก้อันนี้ถ้าพูดตรงๆเนาะเป็นแบบภาษาชาวบ้านเลยผมว่าเขายังไม่เต็มนะ
จัดขาหลังกันนะ ครับยังเด็กอยู่ครับ
ครับ
ก็ ด้วยความที่เป็นสายภูเขาไฟครับเขาจะมาช้าหน่อยแต่ว่าพอเต็มวัยอ่ะโหใหญ่แน่นอนครับอาจารย์เพราะแม่เขาก็ใหญ่พ่อเขาก็ใหญ่
ครับ ตัวนี้เพิ่ง3 ปีปลายนะครับทุกคนครับเดี๋ยวรอติดตามเจ้ามนแคนดูนะเขาเป็น
ครับ มันยังไปได้อีกครับหลังเขายังสูงกว่าหน้าอยู่เลยยังเป็นควายหลังสูงอยู่
หมอโก้รับผสมจริงไหมทำท้อง
แล้วผสมจริงครับ 3,000 ครับ
3,000 ถูกจังเลยอ่ะ
ครับ
ครับ
<laughs> ให้เกษตรกรเขาถึงตอนแรกรับ 5,000 ก็ต้องลดลงตามแต่ที่บอกว่าเราลดเพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงไม่ใช่ว่าลดเพราะควายเราไม่ดี
โอ้มุมด้านข้างนี้หล่อมากครับดูวงเขา
ครับ
เขาจะมาอยู่
ลูกเขาจะเป็นสายออกมาเนื้อครับอาจารย์
ครับขอดูมันท้ายหน่อย
กระดูกใหญ่ๆเนื้อเยอะๆ
โอ้ ยังสวยเลยครับ ตอนถ้าอยู่ในสนามหรืออยู่ในเวทีประกวดผมไม่มีโอกาสได้สัมผัสใกล้ขนาดนี้นะครับแต่ว่าดูบั้นท้ายเขาเต็มเลยครับนะครับเหมือนครับ อ้าว
อันนี้ลดหุ่นลงนิดนึงครับ
อ๋อนึกว่าแบตหมด ครับใครสวยครับ
ก็เดือนหน้าจะไปประจำการอยู่คุ้มควายกาฬสินธุ์ถ้าไปผสมจริงก็ไปหาอาจารย์ต๋องได้
ครับอยู่ที่
สัสขัน
อำเภอสาสขันเนาะ ครับ
ก็จะไป จัดการแม่พันธุ์สายต่างอาจารย์
ครับ
ให้ท้องครับ
โอ้ครับสุดยอดเลยครับผม
ก็มีลูกมนแคนตัวหนึ่งกับอาจารย์ต๋องก็โอ้โหยังโหดครับตอนนั้นนะโหดมาก
ครับถ้าในมุมมองของหมอโก้ครับความโดดเด่นของมนแคนที่เห็นชัดเจนที่พี่น้องเกษตรกรเห็นปุ๊บแล้วสะดุดตาเลยหมอโก้
เขาเป็นควายสายเนื้อที่แบบเนื้อหนังดีครับลึก
เนาะ มัดกล้ามเนื้อเนาะ
กล้ามเนื้อดีไม่ใช่ว่าสายเนื้อแล้วไม่สูงนะครับเขาสูงนะครับ
ครับ
เขาเป็นควายที่ดูเหมือนเตี้ยนะ
อือฮึ
แต่พอเขาไปเข้าสนามคือเขาเท่ากันกับตัวอื่นหมดเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาลึกเป็นควายที่ลึก
ครับ
เนื้อหนังดีครับ <coughs> ใหญ่หนาลึกนึกถึงมนแคน
ตอนนี้ก็พี่น้องเกษตรกรนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะแล้วก็ใครที่อยากจะเอามาผสม
ครับ
มีบริการเดี๋ยวค่อยคุยกับคุณหมอโก้นะครับ
ได้ครับ
มีรถมีอะไรบริการ
ก็สัญญาพี่น้องอยู่ว่าถ้าสนามประกวดเนี่ยใกล้ๆเราก็จะเอาไปโชว์ หรือถ้าไม่ติดภารกิจคือไม่ใช่ผมติดนะเหมือนมนแคนไม่ติดภารกิจต้องทำท้องไม่ติดภารกิจต้องผสมควายพี่น้องเราก็จะออกไปโชว์
ผมตามใน Facebook แล้วครับ โบเศร้าจากเทือครับจนสีจอยลง
<laughs>
<laughs> จนสีเหลืองจนสีไข่ครับพี่น้องครับผมพูดตรงๆเลย
เมื่อวานก็จัดสาว กำมะลาไสยครับ
นะเห็นไหมครับ
วันนี้ก็สาวคำม่วงก็ยังไม่ได้กันอยู่
<laughs> คุณหมอโก้ครับฝากช่องทางติดตามแล้วก็ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ช่องทางติดตามครับติดตามได้ที่ Facebook ของผมครับ โก้ควายงาม นะครับแล้วก็เบอร์โทร 0981568878 แล้วก็วันที่ 23 นี้ครับพรุ่งนี้เลยวันสองวันนี้มนแคนเดินทางไปที่กรุงเทพ พระราม 9ครับไปโชว์ตัวให้พี่น้อง ชาวกรุงเทพได้ชม แต่รายละเอียดงานผมยังไม่รู้อะไรเลย
ว้าวตื่นเต้นเลย
วันนี้ลุงพลโทรมาลุงพลรองเท้าแดง
เอาเข้าเมืองกรุงเลยนะ
แต่ลุงพลว่าจะมาเอามารับไปเข้าเมืองกรุง
ว้า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปอยู่กับลุงพลแม่ควายลุงพล8ตัวท้องหมดทุกตัวเลยท้องมนแคน
โอ้สุดยอดครับแค่เรารู้สึกว่ามีควายเข้าไปในเมืองกรุง มันก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะครับเนาะ
<laughs> ครับ
เห็นพี่น้องในกรุงเทพเขาไม่เคยเห็นควายนะ
ครับได้ไปโชว์ตัวที่กรุงเทพพระราม
อย่างตัวนี้คุณหมอโก้เขาเชื่องมาก
9 เชื่องครับผู้ว่าคนก่อนว่ากาฬสินธุ์คนก่อนเคยขี่
ขี่หลังได้ ผู้ว่ากาฬสินธุ์ โอ้
ครับแล้วก็เจ้าบ่าวขี่ หลายคนอยู่ครับก็เชื่องครับมนแคน
ครับโอเคครับผมคุณหมอโก้ฝากเบอร์โทรปิดท้ายหน่อยครับ
ครับเบอร์โทรปิดท้ายอีกทีครับ 0981568878 ครับ
ขอบคุณหลายๆครับวันนี้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณน้องมิวด้วยครับลูกขี่กลับคอกเลยครับผมโอเค
ครับดีครับ
โอเคครับขอบคุณตามรับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ